สวัสดีค่ะ พบกับ Suppanuch Suppanuch นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ Suppanuch จะมาชวนทำบ้าบิ่นกล้วยหอมใบเตยค่ะ แล้วก็ใส่งาดำไปด้วย จะใช้ประโยชน์จากกล้วยหอมที่งอมมากๆนะคะนำมาทำเรามีกล้วยเราไม่ต้องทิ้งค่ะ กล้วยงอมๆนะคะ ขึ้นกระรับประทานไม่หมดมาทำบ้าบิ่นอร่อยมากค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาทำน้ำใบเตยกันก่อนค่ะ ใช้ใบเตย 6 ใบทำความสะอาดนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะใส่ในโถปั่นนะคะ แล้วก็จะตักน้ำกะทิลงไปนะคะ ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำกะทิที่ใช้ในวันนี้นะคะ จะใช้ทั้งหมด 70 กรัมค่ะ ค่อยๆตักทยอยใส่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะค่อยๆปั่นใบเตยนะคะ กับน้ำกะทิให้ละเอียดเลยค่ะ ถ้าใบเตยยังมีความหนืดอยู่นะคะ เติมน้ำกะทิลงไปค่ะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะเพื่อให้ปั่นได้ง่ายขึ้นค่ะ เมื่อปั่นใบเตยจนละเอียดแบบนี้แล้ว เราก็จะกรองค่ะ กรองกลับมาใส่ถ้วยกะทิใบเดิมนะคะ กรองแล้วพยายามบีบน้ำออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ คั้นน้ำใบเตยได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาปอกกล้วยค่ะ กล้วยนี้ปอกแล้วชั่งจะได้น้ำหนักประมาณ 320 กรัมนะคะ เราจะค่อยๆใช้ส้อมบี้กล้วยค่ะ ไม่ต้องให้กล้วยละเอียดมากๆนะคะ บี้กล้วยเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะได้รสสัมผัสของกล้วยเวลาเราชิมค่ะ จากนั้นเราจะเติมแป้งข้าวเหนียวลงไปจำนวน 100 กรัมนะคะ ตามมาด้วยแป้งข้าวเจ้า 30 กรัม น้ำตาลทราย 155 กรัม มากน้อยตามความชอบค่ะ สามารถปรับเพิ่มได้ แล้วก็เกลือจำนวน 3 กรัมค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราจะนำน้ำใบเตยกับกะทิที่เราคั้นไว้นะคะ มาใส่ลงไปค่ะ แล้วค่อยๆคนส่วนผสมทุกอย่างให้เนียนเข้าด้วยกันอีกครั้งค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเนียนดีแล้ว เราก็จะเติมงาดำลงไปจำนวน 20 กรัมค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นจะใส่มะพร้าวที่ขูดเป็นเส้นแบบนี้นะคะจำนวน 250 กรัมลงไปค่ะ ใครมีมะพร้าวอ่อนก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ Suppanuch อยู่ต่างแดนมะพร้าวอ่อนค่อนข้างหายากค่ะ ก็เลยใช้มะพร้าวแช่แข็งนะคะ ที่เป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างจนเข้ากันเนียนดีแล้ว จากนั้นเราก็จะมาทำการทอดขนมบ้าบิ่นกันเลยค่ะ เราจะเปิดไฟนะคะ เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ แล้วก็จะตักน้ำมันมะพร้าวนะคะ สักเล็กน้อยเพื่อทำการเคลือบกระทะก่อนที่จะทำการทอดค่ะ เมื่อกระทะเริ่มร้อนได้ที่แล้ว เราจะค่อยๆหยอดตัวขนมบ้าบิ่นลงไปเป็นทางยาวแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้พายซิลิโคนนะคะ ค่อยๆแซะด้านล่างไว้ค่ะ เพื่อป้องกันขนมบ้าบิ่นติดกับกระทะนะคะ ทำอยู่แบบนี้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็พยายามดูค่ะ ถ้าเกิดว่าขนมบ้าบิ่นเริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้ว เราก็จะทำการกลับด้านได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะค่อยๆทำการม้วนขนมบ้าบิ่นกันค่ะ ค่อยๆใช้ไม้พายนะคะ ม้วนให้เป็นทรงกระบอกแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมบ้าบิ่นกล้วยหอมใบเตยนะคะ มีกลิ่นหอมของใบเตยมากๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการทอดต่อไปจนหมดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ขนมบ้าบิ่นกล้วยหอมใบเตยค่ะ มีความหอมของใบเตยมากๆเลย แล้วก็มีความกรุบของงา สัมผัสของตัวขนมบ้าบิ่นนะคะ จะมีความเหนียวนุ่มอร่อยมากเลยค่ะ ใครยังไม่เคยลองทำลองทำตามดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีค่ะ